บ้านมีลักษณะยังไงคะ
น้องภูผาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านครับ
มาสอบจากเลยครับสวัสดีครับ บ้านนอนดับไรดับ ฉันก็ค่ะเอาอะไรมาสร้างบ้านได้คะ สวัสดีค่ะ
อ่าน้องใบบัวมีคำถามจะถามครูเป็ดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก
บ้านค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ถามว่าอะไรลูก
ถามว่า
ในบ้าน
ในบ้านมีอะไรบ้างคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมเราต้องมีบ้านหลายห้องทำไมเราต้องมีห้องครัว
อืมเอาไว้ทำอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเป็ดครับ ผมอยากอยากเอา ดูกับกับบ้านครับ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านครับ
อยากดูเกี่ยวกับ มันมีอะไรบ้างที่มันอยู่ในบ้านมีชั้นอะไรบ้าง
อ๋อมีชั้นอะไรบ้างมีอะไรอีกครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านอีกครับ
อยากรู้เกี่ยวกับบ้านว่ามีสิ่งของอะไรอยู่ในบ้านบ้าง
อ๋อครับผมสวัสดีครับครูเป็ดก่อน
สวัสดีครับคุณครูเป็ด
อ่า อย่างเช่นหลังคาทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
หลังคามันเป็นปูน
หลังคาเป็นปูนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราครูเป็ดเฉลยนะ เออแล้วก็ อะไรนะปล่องไฟทำยังไงใช่ไหม
มันจะมีไฟ
มันจะมีไฟอ่ะ โอเค อยากรู้อะไรอีกหรือเปล่า อ๋อ ต่อไปหน้าต่าง หน้าต่างทำยังไงใช่ไหม
มันจะเปิดแล้วก็ปิด
อืม มีอะไรไหมครับ มีประตู อ๋อ โอเค มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้นับตังจะมาตอบคำถามครับ สิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับบ้าน ข้อหนึ่ง บ้าน ครับ แล้วก็ข้อสองในบ้านมี ครับ แล้วสุดท้ายบ้านนับตังมีลักษณะแบบไหนครับ ที่นับตังดูคลิปวิดีโอไปลูก ขอบคุณครับ
ทำบ้านจากอะไรคะ
ต้องตั้งจากไม้
ทำบ้านให้อะไรคะ